แม่ก็กลุ่มกี่ถ่ายคลิป เปิดช่องได้อยู่เดือนหนึงพุ่นล่ะจะค่อยถ่ายจะค่อยมี
แม่บีเป็นผู้ไทยเด้คลิปแรกๆนะ
คลิป แม่น
แม่บีแม่บีกับครูเอ
แม่บีเป็นผู้ไทย
ครูเอพาถ่ายพ่อ
อืม
แม่บีนี่แบบ
นนท์ยังบ่พร้อม
แม่บีนี่คือดีใจร้ายแล้วล่ะ มีช่อง YouTube นี่ ดีใจร้ายแล้ว
สวยหิวบ่ขอด
แต่ว่าผู้เจ้าของช่องไหม
ไม่ช่วงนี้ไม่ค่อยหิว
มาเยอะสิเพิ่นสิตั้ง
หิว
อืมไปยุ่นได้ก่อน
หลัก
ไม่ค่อยหิว
ครับ
กินในเด้อ
นี่น่ะปกติแบบเขาสิหิวกันเนาะ
เป็นไงเป็นยังไงลูกอยู่ได้บ่เป็นตาอยู่ได้บ่
กินบ่หลาย
มาสาวหน่อยมือแรกเลย
อยู่ได้อยู่
หนูอ้วนได้ไหม
มาเลยก่อนตอบมาเลยก่อน
ได้ค่ะ อยู่ได้ค่ะ
อยู่ได้
กินไปโลด
เพราะอยากเป็นดึงว่านปีไปมันย้อนเสียง
ตัวนี้มาเร็วมีตัวนี้สต็อกไว้เลยดิบัดที่นี่ได้แบบหลายถุงแล้วนะ เป็นจะยี่สิบแล้วอะ
ทำไว้แม่นบ่
เดี๋ยวเราจะต้องมีตู้เย็นเพิ่ม
ตู้ก็มาแล้ว
แป๋วคนมาแล้วเมื่อวานเนี่ย
เตรียมรอซื้ออีก มาเยอะเลยค่ะ อาหารหนูหม่ำๆมาเยอะเลย
โอเค ได้อยู่
มาเยอะเลย
สะออนเบิ่งหน้า
เอาเสียว่าพี่น้อง FC เนี่ยนั่งยิ้มปุยปุยอยู่บ้านล่ะระวังเบิ่งคลิปไปพร้อมเนาะพี่มอน
ข้อแม่
ยิ้มแต่เฮาเพียไปนะ
ขอยืดยืดได้เนาะบ่เป็นคนใหญ่แล้ว
โม่นี่
แน่ๆอวดใหญ่เลย
น่ะเบิ่งเฮ็ดหน้าแหม
ฟัง
เบิ่งเฮ็ดหน้าแหม
YouTube อืมครับผม
เออ
YouTube
เฮ้ยปากทำปาก
เห็น
แบบมูมับมูมับเลย
มูมามูมาตะสัง
หมอนัดหมอนัดมื้อใด
มื้อนี้ละค่ะ
อ๋อสอบสิไป
แม่นแม่นอาบน้ำเอียงให้แล้วเราก็อันนี้
อืม
เออ
อืมอืม
สิบโมงอาบน้ำ
โอ้ย
คันแข้ว
หยิก
อีกตัวเอง
เนาะเป็นตาสร้างไหล
หนูหนูเคยเห็นคลิปที่เขาแบบ
เบิ่งหน้า
มาน้อย
ดม ดมดมแขนแล้วก็กัดขนมปังดมดมแขนแล้วก็กัดขนมปัง
โอ้ หมันเคี้ยวใช่ไหมหมันเคี้ยว
อ่ะเห็นว่าพระเอกซ้อมแล้วหาร้อยล้านได้เด้เห็นว่า
หาร้อยล้าน
เสร็จฉันแน่ห้าร้อยล้าน
แม่หน่อย
แปดสี่ใช่ไหมคะป้านนท์
ท้องบ่ไหวแล้วแต่ว่าพี่แองจี้รับอยู่เด้พ่อ
ป้านนท์แปดสี่ใช่ไหม
อะไร
แปดสี่ใช่ไหม
แปดสี่เลยเอาไป
พร้อมบ่
ฮะ
พร้อมอุ้ม
อีกไปละ
พร้อม
ท้องบ่
รับอุ้มบุญค่ะวาจั่งสิ
รับอุ้มบุญค่ะ
ไทยรถ
ขอจังไดล่ะแม่
มีมดลูกเหรอ
อุ้มไว้ก่อนบ่ได้บ่
อุ้มไปก่อน
ต้องใส่มดลูกอยู่บ่แองจี้
มีหลายคนเด้จักสิหนาคือไผแน่นั่นมื้อนี้ถือหอมบักหลายหนึ่ง
อ
โอ๊ย
ว่านนี่ถือ
อั่น เพิ่นไปืนั่งซึมเพิ่นคือสิคิดฮอดกันแรงอะเบิ่งทรงอยู่
ม
หวี
ปั๊มน้ำมัน
จู่ๆเดี๋ยวคาเซฮู
อั่น พ่อ พ่อวุฒิเอาแหวนให้นะเป็นแหวนเงินน่ะแหวนที่ว่าเป็นกระดาษพับเงินน่ะเพิ่นไปนั่งซึมคือสิคิดฮอดคักแรง
จู่ๆเดี๋ยวคาเซฮู
แม่ก็ว่าแม่นเพิ่นเป็นอิหยังเสียงว่าซั่น
คิดฮอดพ่อวุฒิ
เสียงฮูว่าซั่น
คิดฮอดพ่อวุฒิ
ผมเรียกเป็นเด้นี่ค่ะข้างหน้าเพิ่นผมคือป้าป่าเพิ่น
สิหอมแก้มเขานำ
บัดนี้มึงสิบัดหลับ
บอดคือสิ
หลับแล้ว
คักเนาะบอดกลับมาคือสิแบบโอ้ย
บ่หลับบ่นอนก็ได้นี่มาชาร์จแบตกับ YouTube
ส่งรูปให้แม่ก็ง่วงนอน อืม
เอ้ยเหนื่อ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 ย
โจจูเนียร์โจจูเนียร์
คันเขียวคันเขียว
กำลังเป็นแต่กำลังเป็นหมานะหมาน้อยนะนี่หน้าตาน่าเกลียดเลยเนี่ย
บอดน้อย
หน้าตาน่าเกลียดเลย
บอดบอดจูบอดน้อย
โจจูเนียร์โจจูเนียร์
พ่อโจน้อยบอสโจน้อย
เฮ็ด
ได้ยิน
เออเออบิด
ฟ้อนบ่ได้เนี่ยฟ้อนลูก
อุ้ยคนหลาย
บิดบิดบิด
คนเต็มเลย
เอ้ย
คนเยอะมาก
ก้านแข็งแรงค่ะ
มือขอแม่
มันว่าสิยกเราไหมยกขึ้นเลยยกเก่งยกขึ้นเลยลูก
โอ้ยหาว
ยกขึ้นเลย
พ่อโจ
ยกขึ้นเลย
คือพ่อโจแห้งเลย
มี
เนาะ
น้องมีอัน
เขาระวังเขาแข็ง
อ่อนปวกเปียกอะค่ะ แบบอุ้มได้ซอสบายเลย
น้องมีเหนียง
มีเหนียงจะได้รวยรวย
วันนี้จะได้ชั่งน้ำหนักอีกไหมคะซอ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ของน้อง
อ๋อพรุ่งนี้ของน้อง วันนี้ของคุณแม่
แต่นางถือว่าโอเคนะแบบ อยู่โรงพยาบาลน้ำหนักจะลดเยอะเนาะเด็กอะแล้วทีนี้ของนางลดแบบนิดเดียว
อ๋อ
ลดแบบ
มาสามโลหนึ่ง
สี่สิบกรัมเอง
อันนี้ก็สองอืมลดหน่อยเดียว
วันไหนเดียว
ไม่เหลือง
เพราะว่ากินกินเก่ง
ไม่ต้อง
หรือเปล่า
ไม่เหลืองไม่อะไรเลยออก
ไม่มีภาวะตัวเหลือง
ออกมาแบบนี้เลยมาหา
ไม่มีภาวะตัวเหลืองอะไรเลยหมอตรวจอะไรแบบ
ทุกอย่างดีหมดเลย
ใช่ดีถือว่าแบบดีเลยยิ้มเลย
เช้าก็เอามาหาไอ้ตั้งแต่ออกมาก็มาหาแม่เลยกินนม
แล้วน้ำนมก็มาเลย
น้ำนมก็มาเลยแหมวิเศษมากเลย
ร้องกินไม่ได้อย่างเดียว ที่ที่ที่อมไม่ทัน
เบิ่งหลับแล้วอาปากจำปองแล้ว
โจจูเนียร์หลับแล้วครับ พิง
เขายิ้ม
ได้ยิน
พิง
ขอโทษที
พิง
คุยด้วย
พิง ต้องพิงดินี่
เฮ้ย
ตื่นในห้องว่าอาบน้ำในย่ามมึงสิ
รับอย่างเดียวกินอิ่มก็รับกินอิ่มก็รับเลยเด็กน้อย
ไปนอนไปตื่นน้ำมือแรกวันที่ลุงหมาล่ำอ่ะ
ยิ้มปุยปุยเลยแม่บี
แม่บี
เดี๋ยวมันสั่งเนาะ
สี่ร้อยล้าน
สี่ร้อยล้าน
สี่ร้อยล้านแฝด
แปด
แฝดหญิง
แปดสาม
แฝดหญิง
สี่ได้ไหมแปด
ได้อยู่แล้วล่ะมี
ก็อีกรุ่นใส่หาร้อยอย่างเดียวแล้วก็อีกอะ
เดี๋ยวกันไม่คลิปหน้าครับ
บอกคือปิดไว้แท้บอกกันไม่คลิปนะเฮ้ยกล้องเขาสวยนะ
สวยไหม
สวยมาก
วันนี้แวะมาขอนแก่นก่อน
กล้องอมชมพู
จะเดินทางไปศรีสะเกษต่อครับ
อ่องตอง
อัน อันนั้นอันอันอันคนคุยน้ำสอบให้
อะไร
ที่คุยน้ำบอสคืน
คุยกับบอล
ไปถิ่มมาอยู่
คุยกับบอลแล้วครับ
เรื่องงานเราเรื่องงานเรา
สวัสดีครับ
อืม
เต็งสวยมากเลยนะในกล้องเขาน่ะเต็งรู้ไหม ดูสิดูสิ
ป๊า
ดูแฟนเต็งสวย
หลอกลวง
ไม่น่าสนใจคลิป
หลอกลวงไหม
สามสิบ
หลอกลวง wedding
หลอกลวง wedding
อุ้ย
หลอกลวง
แม่น
เราเลิกเปิดร้าน wedding แล้ว เพราะฉะนั้นจะมาใช้หลอกลวง wedding ไม่ได้
หลอกลวง makeup
จบตา OFFICIAL
เออ
มาถ่ายรูปดีกว่าถ่ายรูปถ่ายรูป
อ่ะ เดี๋ยว
ถ่ายรวมนะคะ
โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องตรงนี้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ
ยิ้มจนเขียวแห้งแล้ว
มาเข้าไปอีกนิด
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ไปถ่ายนั่งเลยบอก
อย่างนี้ก็ไปนั่งข้างแม่เถอะลูกเออพ่อเอกนั่งนี่เออ
ได้ค่ะ มามา
นั่งนั่นแหละ
หันหน้าค่ะ แล้วพ่อเอกหันมองกล้องโอเคค่ะ
เรียบร้อยค่ะเอา YouTube มองกล้อง
ยูทูบมองกล้องครับยูทูบดวงตามองกล้องครับ
หันหน้ามาแล้วยิ้มดิ YouTube มองกล้องก็ได้ครับ
เกือบจะบอกว่ายูทูบมองห้าพันมัน
ถ่าย
ถ่ายบ่
ถ่ายจ้ะถ่ายภาพนี่
เนาะ
แล้วก็กัดกับขนมปังเลยดิ
โอ้เห็นฝรั่งเขาทำดมแค้นลูกแล้วก็งับขนมปัง
เฮาถามยองเฮาถาเฮาถามมายองเดือนสองเดือน
มาถ่ายรวมๆหน่อยค่ะ
เดี๋ยวขอถ่ายถ่ายพ่อหน่อย
เข้าไป
ไปเร็วพี่หมอนพี่
มา นั่งกับอุ๋งอิ๋งนี่แหละมา.